กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พวกผม BLACKLiST กันเดียนเคยนะเกม Douluo Dalu : สัประยุทธ์วิญญาจารย์และในวันนี้ครับเราก็จะมาสุ่มจิตโพไซดอนโอ้โหช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงประมาณสัก 2-3 คลิป 2-3 วันแล้วแหละนะครับผมน่าจะ4 วันแล้วดิ <laughs> นะช่วงนี้ก็มีปัญหาในชีวิตก็เลยแบบว่ายังไม่อยากลงมือทำอะไรนะครับผมตอนนี้ก็ถามว่าหายดียังก็ยังอยู่ <laughs> มาดูกันว่าตู้เทพสมุทรจะทำให้ผมจิตตกไปกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้นมาก็มาดูกันดีกว่าครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆเนาะจะได้ไปสุ่มเพราะว่าในช่วงนี้ยังไม่มี energy ในการทำคลิปอะไรเลยแต่นะครับผมก็มี energy ในการขายของสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWRPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มทีละ10 รอบเพราะว่าไอ้ตู้เวนนี่ก็ <laughs> มันค่อนข้างที่จะสุ่มเยอะนะครับผมวันนี้ผมจะสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่จะเอาจิตให้มันสูงที่สุดที่แน่ๆคือผมอยากได้ประมาณจิต8แล้วก็จิต8นี่มีเหลือนะ <laughs> เพราะว่าผมต้องเอาไปปลดไอ้เรื่อง ไอเทมตัวใหม่ใช่ไหมมันเป็นขุยหงฟินิกซ์ด้วยดังนั้นเราก็ไปสุ่มกันดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าจะออกเท่าไหร่รอบแรกมันการันตีเท่าไหร่อ่ะขอดูกันโอเคการันตี200 ครั้งก็น่าจะมีการเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆขอแบบ ออกก่อน200ได้ไหมนี่สุ่มจิตจน <laughs> แบบไม่คาดหวังอะไรแล้วมาปึ๊บ20 ใบ30 ใบครับ40 ใบครับ50 ใบโอ้โหรอบแรกก็ลึกแล้วเราออกเป็นสายควบคุม <laughs> โอเค10 ใบครับ20 ใบ30 ใบ40 ใบเฮ้ยออก2แต่โอ้โห <laughs> คือกูเข้าใจว่าเลทมึงก็น้อยแต่ทำไมมึงถึงออกแบบว่าจิตที่มันเหมือนกันซ้ำ2อย่างได้ทั้งๆที่มึงควรจะออกเสียงตาหลิวหรือเปล่า มึงดวงดีกับอะไรที่แบบมันออกพร้อมกัน2อย่างเฮ้ย คือมันออกพร้อมกันทั้ง2อย่างมันก็ควรที่จะต้องมีดวงใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่เสียงตาหลิวไม่ออกโอ้กุยไม่2ตัว10 20 30 40ถ้าไม่เกลือคุณดูผิดช่องจริง10 20 30โอเคดูแต้มลัคกี้ครับ110ก็คืออีกประมาณ40ครับช่างมันนะครับผมการันตี คือชินอะเห็นจนชินตาจนแบบเอื้อมอะเลทมึงเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ดูดิแล้วตั๋ว900มาเลยนะครับผม40 ใบแล้วก็ออกนะครับผมออกตรงนี้เนี่ยยังไงก็จงคิดไว้ซะว่ามันคือการันตีนะครับผมไม่งั้นถ้ามันไม่การันตีมันก็ออกที่อื่นแล้ว <laughs> ออกขวาสุดการันตีหมดแหละ อ่ะ10เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ดูนะครับผมการันตีเปลี่ยนไหมโอ้เปลี่ยนเป็น300ตู้หนังหมาจะจัดเลย ตู้สุ่มจิตเนี่ยอารมณ์แบบว่าเหมือนเราสุ่มตัวละครแบบให้ออกได้หลายๆตัวแค่ดวงตัวละครก็ยังไม่มีนะมันดวงมาสุ่มจิตโอ้10 20 30โอเคออกไป2 10 20 30 40ผมว่าผมนับแบบนี้ดีกว่า80ใช่ไหมเราจะนับไปเรื่อย80แล้ว90ครับ ไม่ออกครับผม90 100ไม่ออกนะ110 120 130 140โอ้โห150 160 170 180 190 200 210 220 230 240 250 260 270 280 290ไปการันตีเป้าโอ้โหจะไปต่อหรือพอสำนี้ท่านผู้ชม โอ้โหคือการันตี400 400นี่ไปได้เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้มัน500ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไป400แน่นอนว่า900ก็ต้องสุ่มอีก50ใบยังไงก็เอาสัก950นะครับผมน่าจะคุ้มเนาะไหนๆก็มาไปถึงเรื่องโอ้โห ตั๋วแบบ หมดเยอะเลยนะเนี่ย400ใบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า400ใบนี้จะออกไหม10 20 30 40 50 60 70 80โอ้โห90 100 110 120 130 140 150 160 170กูกดเพลินเลยเนี่ย180 190 200 210 220 230โอ้โห240 250 260 270 280โอ้โห300การันตีทุกดอก10 20 30อีก100สุดท้ายนะ80ไม่นับแล้วไปมันการันตีโอเคนะครับผม คือ ตู้เลทแบบอย่างหนังหมามากเลยอะ <laughs> ก็ต้องกดอีกประมาณเท่าไหร่นะ50ใช่ไหมโอเค10 20 30 40 50โอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมันลึกขออีกสักที ลึกลึกได้ดังใจโอเคนะครับผม เท่านี้แหละ100 970การันตีทุกดอก อ๋อ
我已率先。
หนัก หนักจริงๆคือไอตัวเวนนี่คือมันไม่รักผมเลยเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหมตัวจากผมจะเอา5ดาวใช่ไหมผมเอาไม่ได้เว้ยคือหลุดเลทแบบมันกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้อะ กูไม่ไหวจริงๆทุกคน ไปนะครับผม อัพจิตก่อนได้เท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะจิต6อยู่มั้งโคตรน่าอดสูเลยแบบนี้ปึ๊บเข้าไปนะครับผมเรียบร้อยครับทะลวงขาดอีกจิตเดียวก็เป็นจิต7จิต8โอ้โห ต้องสุ่มตู้แดงว่ะเอาจริง คือไปต่อไม่ไหวอะถ้าไปต่อเนี่ยน่าจะได้แค่ 1,100 คือตู้แบบหนังหมาจัดเลย <laughs> ไปครับผมไปสืบเศร้ากันต่อไปก็คือ เกมไม่อวยเกมไม่รักนะครับผมสุ่มมา900 กว่าใบนะครับผมก็ได้จิต6นะครับผมแล้วก็เศษมา1โอ้โหเหลือจะเชื่อให้มันได้อย่างนี้
我已率先摘。
ทั้งตัวทั้งจิตโอ้ นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็อย่าลืมร้านเติมเกม PowerPay กันด้วยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสักเท่าไหร่แล้วผมขอดามจิตใจสักครู่นะครับผมแล้วก็จะพยายามกลับมาลงคลิปกลับมา live stream นะครับผมถ้าเกิดว่าไลฟ์ได้เนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนไมค์ก่อนเพราะว่าไมค์ผม live stream แล้วรู้สึกมันเสียงแปลกๆอ่ะมันไม่เหมือนกับตอนอัดดังนั้นเดี๋ยวผมขอแก้ปัญหาในส่วนของตรงนี้ก่อนเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากดูผม live stream เห็นบอกมาหลายรอบแล้วว่าอยากให้ผม live stream อะไรเงี้ยโอเคก็เข้าใจตรงกันกันไปด้วยนะครับผมนะตรงนี้
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch 1 2 3 4 กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก